ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมป้องรันวงการ ก็วันนี้ผมก็จะมาจัดสเปคคอมนะครับผมที่ เล่นเกมนะครับ เล่น Free Fire ได้เล่น FiveM ได้แต่ภาพต้องปรับต่ำสุดนะ งบประมาณ 10,000 นะครับ 11,000 ถึง 13,000 บาทนะครับผม ไม่รวมจอนะครับ ตัวนี้ก็ CPU นะครับ ผมแนะนำเป็นของ AMD เพราะว่า AMD เนี่ยเขาจะโดดเด่นเรื่องการ์ดจออยู่แล้ว การ์ดจอในตัว CPU เนี่ย AMD จะโดดเด่นนะครับ เลือกตัวนี้ AMD Ryzen 3 นะครับผม เป็นของ NEX NEX เนี่ยมันไม่ใช่ CPU ปลอมหรือ CPU อะไรนะครับ มันเป็น CPU ที่ เหมือนเวลาอย่าง เขาจะประกอบคอมแบรนด์ใช่ไหมครับ เขาจะเลือกใช้ CPU จาก NEX นะครับ เพราะว่า ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้ CPU จาก NEX เขาจะ ประกอบคอมแบรนด์ใช่ไหม แล้วเวลาประกอบคอมเนี่ย CPU มันจะเหลือ เขาเลยมาขายเป็น CPU NEX แทน ประมาณนี้นะครับ เมนบอร์ดนะครับ เลือกเป็น A320M A Pro นะครับ เพราะเป็นตัวที่ถูกที่สุดแล้ว การ์ดจอไม่ใส่ครับผม แรม สมัยนี้ก็แรมต้อง 16 กิกแล้วนะครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นแรม 8 กิก 1 ตัวนะครับ ถ้าใส่ 2 ตัวเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นนะ แต่ มันจะ อัปเกรดยากนะครับ คือ 4 กิก 2 ตัวเนี่ยมันจะอัปเกรดยาก คือมันต้องถอดเปลี่ยน 2 ตัวเลย ผมจะเลือกตัวนี้ให้นะครับผม ฮาร์ดดิสก์ก็ ถ้าใครอยากได้เป็น SSD ด้วยก็แนะนำเป็น 500 นะครับ 500 ก็ประมาณนี้ 1,000 แล้วถ้า 1 เทล่ะ 1 เทราคาถูกกว่านะครับ งั้น 1 เทไป SSD ก็ 120 กิก ราคาอยู่ประมาณนี้เองเหรอ ก็แอดไว้สามารถสั่งซื้อได้นะครับ 925 บาท นะครับ โอเค ต่อไป power แนะนำเป็น 550 วัตต์ ตัว Antec Atom นะครับผม เคสถูกที่สุดก็ 515 บาท มีของนะครับของ Advice หรือใครอยากได้ไฟ RGB ก็เป็นตัวนี้ก็ได้ครับ 790 ผม 800 นะ ก็ตัวนี้ไปก็ได้ครับ มีไฟ RGB มอนิเตอร์ไม่รวมจอนะครับ ราคาอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมครับ CPU เนี่ย มีที่ของที่ Advice อันนี้มีของที่ JB นะครับ ราคาก็จะประมาณนี้นะ ก็ท่านผู้ชมสามารถแคปแล้วก็เอาไปดูได้นะครับ ว่ามีของที่ไหนบ้างก็ ประมาณนี้นะครับ สเปคนี้ 10,000 ถึง 13,000 บาทนะครับผม ก็ถ้าจะไปซื้อจอก็ ลดงบไปหน่อยก็ได้นะครับ เช่นไม่เอา SSD ก็ได้ แล้วเพิ่มตังไปนิดหน่อย หรือเอาเคสที่ต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือ power supply ที่ต่ำกว่านี้ แต่ผมเลือกตัวที่ดีนะครับ ดีที่สุดในราคาของมัน นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม แล้วเจอกันครับ